ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องภูผาชัยใจสารค่ะ คลิปนี้พ่อก็กลับมาจากไปรับนมที่ฟาร์มแล้วนะคะ ก็ รีบนะคะ มาป้อนนมลูกเลยนะคะ แป้งร่ำก็ยืนชะเง้อรอพ่อนะคะ ร้องอีเบ้อีเบ้อยู่รอพ่ออยู่นะ เห็นพ่อมาก็ดิ้นใหญ่เลย พอพ่อเห็นลูกดิ้นนะคะ ลูกร้องก็แอดชัยก็รีบเตรียมเอานมที่ซื้อมาใหม่ๆ เตรียมให้แป้งร่ำกินเลยนะคะ ก่อนนอน นางก็จะได้นอนหลับฝันดีนะคะ คืนนี้นะคะ ได้กินนมสดๆใหม่ๆก่อนนอนนะคะ แป้งร่ำวันนี้ ดีใจสะดิดสะดิ้งเลยนะคะ เพิ่งกลับมาถึงนะคะ เพิ่งจะกลับมาถึง ประมาณ2 ทุ่มนะคะ FC แป้งร่ำก็วิ่งวนหน้าวนหลังรอพ่ออยู่นะคะ ในบ้านนะคะ ฝาก FC แม่ๆทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้แป้งร่ำด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้พ่อชัยด้วยนะคะ ก็จะได้มีกำลังแรงใจนะคะสู้เพื่อแป้งร่ำนะคะ
เพราะว่าตัวมึงไม่ใช่วัวล่ะ มันจะเป็นวัวนมแล้วเนี่ย
พอได้ค่านมค่าขนมถุงทองออมเงินค่ะ
วัวหายขนเยอะเกิน
กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปไม่ข้ามด่านนะ
แล้วก็มีแต่ขนเตียน
เอาหวีมาหวีขนให้แล้ว
คะ
พรุ่งนี้อาบน้ำแล้วก็หวีขนให้เลย
พ่อก็ลดนมลงนะคะ จาก 6 ขวด7ขวดพ่อก็ลดลงมานะคะ ลดจากวันละ2รอบเหลือวันละ1รอบ แล้วก็ ลดจาก7ขวดมาเป็น6ขวดนะคะ พ่อ
กินตอนเย็น
ลดนมลงก็ให้กินเฉพาะตอนเย็นก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ท้องป่องแล้วนะนั่นๆๆๆเดิน <laughs> วิ่งกระวนกระวายกระฟึดกระฟัดเนี่ยไม่ทันใจนะคะ พ่อไปเอานมอยู่นะคะ ถ้าพ่อไปเอานมอยู่ไม่ทันใจนาง นางก็จะวิ่งกระวนกระวายแบบนี้แหละ วิ่งวนไปวนมารอพ่อนะคะ เป็นอย่างนี้แหละแป้งร่ำเนี่ย
จะกระโดดใส่แม่ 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 จะกระโดดใส่แม่วะ จะกระโดดใส่แม่เมื่อกี้เนี่ย ใครจะกระโดดใส่แม่วะ ใครจะกระโดดใส่แม่วะ ใครขนยาว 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 ไม่ ใครหิวข้าว ใครหิวนมมันกระโดดใส่แม่ มันจะกระโดดใส่แม่ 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 ซักผ้าซักผ้าซักผ้า ซักผ้าซักผ้าซักผ้า เนี่ย มาเร็วเดี๋ยวพ่อมา เดี๋ยวพ่อมามาเนี่ย มา มาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวพ่อกำลังมาแล้วนะ พ่อกำลังมาแล้วนะเร็ว มาเร็วมาเร็ว นมอยู่ไหนวะ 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 นมอยู่นี่ พ่อมาแล้วพ่อมาแล้วมานี่มานี่มานี่ มาทางนี้ คอจนจะขาดแล้ว ตื่นทำไมนักหนา
โยนไปมันก็ดึงมาก็ ดูที่มันโค้งตรงถึงนี่เอา
กินท่าพิสดาร ออมเงินนะ เอ้าจิ้งหรีดลงมาในน้ำตอนไหนเนี่ย ค่ะคลิปนี้ก็หลังจากที่กลับไปรับนมมาแล้วนะคะที่พังโคนนะคะที่ฟาร์มนมนะคะ พ่อก็รีบมาป้อนนมแป้งร่ำนะคะ ป้อนนมเสร็จก็ เอากล้วยให้นางกินเสริมด้วยนะคะ ก็พ่อกลับมาถึงเหนื่อยๆนะคะก็ต้องรีบเอานมให้ลูกกินก่อนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำนอนพักผ่อนนะคะ FC ก็คลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ ช่องภูผาชัยใจสารด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปไม่ข้ามด่านค่ะเป็นกำลังใจน้องแป้งร่ำถึงทองออมเงินค่ะ ก็ กราบขอบพระคุณแม่ทุกท่านนะคะ FC ทั่วโลกค่ะก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกท่านนะคะ และฝากเป็นกำลังใจลุงป้าด้วยการสนับสนุนสินค้าลุงป้านะคะทางไลน์แอด TP Skin Official หรือโทรที่เบอร์ 0927947526 สั่งในนามช่องภูผาชัยใจสารนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ